하루의 절반을 마무리 하는 것 만큼
เอาล่ะก่อนจะเล่นเนื้อเรื่องต่อมันก็ต้องกาชากันสักหน่อย
이 보다 적당 한 행동 은 없.
ไป let's go ผมมี หกพันห้าร้อย สุ่มได้ประมาณ ห้ารอบ
넌
โอเค ได้เรียวชู โอเคอยู่ แล้วก็ได้ฮีทกีฟตัว rate up ตัวใหม่ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ไม่ได้แย่ ไม่ได้แย่ พอไหม อ่า ม่วง เฮ้ย นั่นแหละ อ่า ชิต เรียวชูซ้ำ เลยอีก สามรอบ อันนี้รอบ รอบที่สาม ไม่ได้อ่ะ เฮ้ย ของออก เขาไม่ใช่ สี่ รอบที่สี่ ต่อไปรอบที่ห้านะ ต่อไปรอบสุดท้ายนะ ถ้ารอบนี้ไม่ได้นี่ ชิบหายละ เฮ้ย เกมนี้ เฮ้ย ขอร้อง ขอ ขอ ขอสักตัว ขอ ขอเฝ้า ขอเฝ้าใหม่เถอะ ขอร้อง ขอ ขอร้อง คุย โอ้ ไม่ออกเลย คารอนที่กำลังหน้ามุ่ยและสายตาอันเย็นชาของเวอร์จิเลียสกำลังรอเราอยู่บนรถบัส อากาศอบอ้าวด้วยความรู้สึกอึดอัด เหลือที่ว่างเล็กน้อยสำหรับมุกตลกเบาสมอง
늦었어. 카론 백까지 셌는데도 너희 안 왔어.
พวกนายมาช้านะ คารอนนับหนึ่งถึงร้อยแล้ว แต่พวกนายก็ยังไม่มา
카론.
คารอน ดูเหมือนว่าเธอจะมีคำพูดอีกสองสามคำที่อยากจะพูด แต่ว่าเวอร์จิเลียสวางมือบนไหล่ของเธอและเหลือบมองไปหาเธอ
베르, 카론은 지금을 기억할 것입니다.
เวิร์ด คารอนจะจำเรื่องนี้เอาไว้
미안해. 다음에 사탕 사줄 테니까. 어?
ฉันขอโทษด้วยสำหรับเรื่องนั้น ไว้ฉันจะซื้อของหวานให้เธอในภายหลังก็แล้วกันนะ คารอนนั่งอยู่บนที่นั่งคนขับโดยไม่บ่นอะไรอีก และเวอร์จิเลียสก็ค่อยๆหันไปหาเรา หากมีสิ่งหนึ่งที่คนบาปและฉันสามารถทำได้ดีแล้วก็ ก็คงเป็นการรับรู้ถึงอันตรายที่ใกล้เข้ามา พวกเราทุกคนต่างแยกย้ายและรีบกลับไปที่นั่งของตัวเอง เหลือเพียงแต่ดอนกิโคเต้ที่ยืนรอรถบัสอย่างใจจดใจจ่อ
변명을 듣겠다, 돈키호테.
ขอฟังคำแก้ตัวหน่อยสิ ดอนกิโคเต้
본인은 핍박받고 있는 약자를 그냥 지나칠 수 없어.
ข้า ข้าก็แค่ไม่สามารถเมินผู้ที่อ่อนแอที่กำลังถูกข่มเหงได้
아니, 틀렸지.
ไม่ นั่นผิดแล้ว สายตาของฉันไม่สามารถติดตามสิ่งที่เกิดขึ้นภายในชั่วพริบตานั้นได้เลย ฉันไม่ได้กระพริบตาด้วยซ้ำ เพราะแบบนั้นฉันเลยไม่น่าพลาดแม้แต่วินาทีเดียวสำหรับเรื่องนี้ แต่สุดท้ายฉันเองก็ยังมองไม่เห็น และเมื่อฉันได้พอรับรู้ถึงสถานการณ์ขึ้นมาบ้าง สิ่งแรกที่ฉันเห็นเลยก็คือ ดอนกิโคเต้ล้มลงไปบนพื้น และไหล่ของเธอถูกเวอร์จิเลียสเหยียบอยู่
나는 변명을 하라고 했지. 네 사상을 변호하라고 하지 않았다.
สิ่งที่ฉันขอคือข้อแก้ตัว ไม่ใช่เหตุผลจากความคิดของเธอ
처음이 아니지, 돈키호테. 벌써 세 번이나 비슷한 일이 있었다.
นี่มันไม่ใช่ครั้งแรกนะดอนกิโคเต้ เธอทำแบบนี้มาถึงสามครั้งแล้ว
네 정신 나간 짓 때문에 세 번이나 일이 어그러질 뻔했다고.
นี่มันเป็นครั้งที่สามแล้วที่เธอเอางานของพวกเรามาเสี่ยงกับพฤติกรรมบ้าๆบอๆของเธอ
어떻게 생각하지? 말해봐라.
แล้วเธอคิดว่ายังไงบ้างล่ะ พูดออกมาสิ
본인에 의해 동료에게 폐를 끼치기는 했다만
ในในขณะที่การกระทำของข้าต้องทำให้เพื่อนของข้าต้องวุ่นวาย ดอนกิโคเต้ร้องอย่างเจ็บปวดมากยิ่งขึ้น แต่ก็ไม่มีใครก้าวเข้าไปช่วยเธอเลย แน่นอน เพราะว่านี่คือบทลงโทษจากการกระทำของตัวเธอเอง แต่เหนือสิ่งอื่นใดเลย เห็นได้ชัดเลยว่าการขัดขวางสิ่งนี้จะไม่ทำให้สถานการณ์ดีขึ้นอย่างแน่นอน
생각을 물었다고 왜 말을 알아듣지 못하지?
ฉันถามความคิดของเธอ ทำไมแค่นี้เธอยังไม่เข้าใจอีก
말하고 있지 않았어!
ข้า ข้าก็กำลังพูดอยู่ แต่คุณก็มาขัด
너는 여기서 미안하다는 말을 했어야 해, 돈키호테.
ดอนกิโคเต้ สิ่งที่เธอควรจะพูดกับฉันเลยก็คือคำว่าขอโทษ
덧붙일 거라면 앞으로 어떻게 할 것인지 계획을 말했어야 했고.
และเธอก็ควรจะเพิ่มรายละเอียดด้วยว่าเธอจะวางแผนปรับปรุงพฤติกรรมของเธอยังไง
이런... 아까부터 답을 정해놓고 말하고 있지 않소?
นี่มันไม่ยุติธรรมเลย คุณก็แค่ต้องการให้ข้าพูดในสิ่งที่คุณต้องการนี่
모르나? 회사는 대부분 정해진 답을 갖고 있다. 그 답을 맞출 수 있는지를 물을 뿐이지.
เธอไม่รู้หรอกเหรอว่าบริษัทมีคำตอบที่ถูกต้องสำหรับพนักงานอยู่แล้ว คำถามที่ถูกถามไปก็แค่เพื่อดูว่าเธอสามารถตอบคำถามให้ถูกต้องได้หรือเปล่าก็เท่านั้น
회사가 너 따위에게 의견을 묻고 있다고 생각하면 큰 착각이다.
เธอคงจะคิดผิดไปมากเลยล่ะ ถ้าเธอคิดว่าบริษัทต้องการจะรู้ความคิดเห็นจากใจจริงของเธอนะ
회사가 그렇다면 본인은...
<coughs> ถ้าหากว่าบริษัทยืนยันจะเป็นแบบนั้นแล้วก็ ถ้าอย่างนั้นฉันก็
지치는군.
เฮ้อฉันสุดจะทนกับเรื่องนี้แล้ว เวอร์จิเลียสเตะดอนกิโคเต้ ร่างกายของเธอกลิ้งลงไปบนพื้นดิน และจากนั้นเขาก็จับคอเสื้อของเธอขึ้นมา
입사할 때를 기억하고 있겠지.
ฉันแน่ใจว่าเธอจำได้ว่าเกิดอะไรขึ้นตอนที่เธอเข้าร่วมบริษัท
그날의 거래를 잊지 않았으면 좋겠습니다, 돈 키호테 씨.
หวังว่าเธอจะไม่ลืมข้อตกลงที่เราทำกันในวันนั้นนะ คุณดอนกิโคเต้ ดวงตาของเวอร์จิเลียสเปล่งประกายด้วยแสงสีแดงที่สว่างกว่าปกติ ดอนกิโคเต้จ้องตรงไปที่เขา ในไม่ช้าก็พยักหน้ากลับโดยไม่พูดอะไรอีก
여기까지. 원래 위치로 돌아가도록.
งั้นก็เอาเท่านี้ก่อนแล้วกัน กลับไปที่นั่งได้แล้ว การเฝ้าดูคนที่ปกติมักจะแสดงความเย่อหยิ่งและความมั่นใจเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วในสภาพที่ท้อแท้ นั่นไม่ได้ทำให้เป็นภาพที่น่าพึงพอใจเท่าไหร่เลย ข้อตกลงแบบไหนกันนะ ที่พอพูดถึงขึ้นมาดอนกิโคเต้ก็เงียบไปเลยเนี่ย ฉันชักจะเริ่มสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วสิ
다른 놈들도 마찬가지다.
คนอื่นๆก็เหมือนกันล่ะ
회사는 자아 실현의 공간이나 사상을 설파하는 장소가 아니다.
จำไว้ด้วยว่าบริษัทไม่ใช่แพลตฟอร์มสำหรับการเติมเต็มความฝันที่มีอีโก้เป็นศูนย์กลาง หรือการประกาศแนวคิดที่ยิ่งใหญ่ของพวกนาย
취업 규칙을 위반하면서도 돌발 행동을 하겠다면 자신이 치를 대가를 한 번쯤 더 생각하고 행동에 옮기도록.
ถ้าหากพวกนายยังคงคิดที่จะฝ่าฝืนข้อกำหนดในสัญญาจ้างงานแล้วก็ งั้นก็ช่วยคิดถึงผลลัพธ์ที่จะตามมาด้วยแล้วกันนะ
죽는 게 낫다고 생각하겠지만 죽지 못할 거고 프리랜서가 되고 싶겠지만 퇴사가 불가능한 시기를 보내게 될 테니까 말이야.
พวกนายจะได้ใช้เวลาอย่างทุกข์ทรมาน ที่แม้ความตายเองก็ไม่สามารถช่วยพวกนายเอาไว้ได้ ไม่แม้แต่การดิ้นรนของพวกนายก็จะสามารถช่วยได้เช่นกัน
아무래도 저 양반 그 아이고 뭐더라? 음, 그 저 저 자크 프리더 씨한테 그 도움을 받은 게 심히 기분이 상했던 모양이군.
ฉันเดาว่านายเองก็คงได้รับความช่วยเหลือจากคนผู้นั้นอีกแล้วใช่ไหมล่ะออม ชื่ออะไรนะ คุณแซคฟลิตูหรืออะไรสักอย่างที่ทำให้ขนหัวลุกได้นะ
지크 프리트님이요.
เขาคือท่านซิกฟรีดต่างหาก
본격적으로 작전 시작도 안 했는데 잔소리나 들었잖아. 그러니까 눈치 좀 보면서 행동했어야지.
ที่ภารกิจยังไม่ทันเริ่มตอนนี้พวกเราก็มาโดนดุแล้วเหรอเนี่ย คราวหน้าคราวหลังก็คิดให้ดีก่อนลงมือด้วยล่ะโอเค
에휴, 언젠가 한 번은 이럴 날이 올 줄 알았어요. 앞으로는 다들 주의하죠.
ฮ่าก็รู้อยู่แล้วแล้วว่าวันนี้จะมาถึงไม่ช้าก็เร็ว พวกเราทุกคนควรระวังตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเลยนะ
둘 다 왜 나를 야리냐? 죽고 싶냐?
แล้วจ้องมาที่ฉันทำไมกันเหรอฮะ มองหาอะไรไม่ทราบฮะ อยากตายเหรอ
아, 알았어, 알았다고!
เออเออเออเข้าใจแล้วเว้ยชิ ฮีทคลิปมันอาจจะดูหัวรุนแรงไปหน่อยแต่มันเข้าใจได้ดีเยอะเลยนะเนี่ยอย่างตอนคาสิโนอ่ะชั้นแรกก็ได้ฮีทคลิปช่วยไว้เยอะอยู่ กากาชา นั่นแหละนั่นแหละ ได้ใช่ไหมได้ใช่ไหม
복을 구하고 싶다 면 정성을 들여 빌어 보시오.
ยี่สัง แม่ อี จี โอ กูจะเอาเฝ้าไม่ใช่ เฮลเยได้ อี จี โอ มามามันก็ดีอยู่หรอกแต่คือผมมี อี จี โอ ยี่สังจาก
검을 닦 고 있.
ของไอ้ Battle Pass อยู่แล้วว่าโฟนแมทเฟรมอ่ะผมใช้นี่ก็ได้วะ ว้ายเห็นทองออกก็ดีใจไม่ใช่เฝ้า ชิ
몸 좀 풀어볼까요?
เมื่อความขัดแย้งสงบลงในที่สุดรถบัสก็ออกเดินทางการมองออกไปนอกหน้าต่างทำให้ผู้โดยสารรู้สึกแปลกใจเล็กน้อย
저 인간들은 얼굴에 근심 하나 없어 보이네.
ดูคนพวกนั้นสิเจ้าพวกนั้นดูไม่สนโลกเลยนะเนี่ย ก็พวกเขาใช้ชีวิตแตกต่างจากถนนที่เราเคยผ่านมานี่นะ
아하, 그러고 보니 관리자 양반은 둥지 한복판을 지나오는 건 처음이겠어.
อ่าฮ่าฉันเดาว่านี่ก็คงเป็นครั้งแรกที่สหายผู้จัดการของพวกเราเดินทางไปกลางเนสสินะ
둥지랑 뒷골목은 수준 차이가 심하죠. 또 둥지마다 저마다의 고유 문화와 역사가 다르고요.
มันก็มีโลกแห่งความแตกต่างระหว่างเนสและแบ็กสตรีทอยู่หรอกและนอกจากนี้เนสแต่ละแห่งเองก็ยังมีมรดกทางวัฒนธรรมเป็นของตัวเองอีกด้วย
전원 집중.
เอาล่ะทุกคนฟังทางนี้
이번에 갈 목적지는 K사의 칼프 마을이다. 그곳 어딘가에 로보토미 지부로 연결되어 있는 통로가 있다는 정보다.
จุดหมายปลายทางของพวกเราเลยก็คือเมืองคลอซึ่งตั้งอยู่ในเนสเค จากการสืบสวนของพวกเราได้รับรู้มาว่ามีทางเดินเชื่อมต่อกับสาขาของโลโบโตมี่คอร์ปอยู่ที่ไหนสักแห่งในหมู่บ้านนั้น ทันทีที่เอ่ยชื่อเขาซินแคร์ก็ตกอยู่ในความกลัวอีกครั้งและเริ่มตัวสั่น มันเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างกำลังไล่ตามเข้ามาอยู่
하지만 너희들이 전해준 정보대로 제삼의 세력들이 이미 그 지부를 점령 중인 상황이다. 그래서 클리어 부서에 추가적인 정찰을 요청했지.
แต่ก็อย่างที่พวกนายบอกฉัน มันมีบุคคลที่สามได้ครอบครองพื้นที่รอบอาคารนั่นอยู่ นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันขอปฏิบัติการลาดตระเวนเพิ่มเติมมาจากทีมกวาดล้าง
비포팀의 사전관측 삼 과가 투입되었죠. 에피와 소드 씨도 함께 하셨을 겁니다.
หน่วยสังเกตการเบื้องต้นที่สามจากทีมล่วงหน้าถูกส่งออกไปแล้ว ตอนนี้คุณเอฟฟี่และคุณซาวดีน่าจะอยู่กับพวกเขาแล้ว
상황이 어떤지 파악이 되면 그쪽에서 먼저 보고를 줄 거다.
เราจะได้รับรายงานจากพวกเขาเมื่อพวกเขาเข้าใจสถานการณ์ดีแล้ว หลังจากนั้นไม่นานรถบัสก็เข้าสู่เส้นทางในป่าอันเงียบสงบที่มุ่งสู่หมู่บ้านนั่น ต้นไม้สีเขียวชอุ่มที่ไม่ค่อยพบในแบ็กสตรีทเริ่มตกแต่งฉากให้ความรู้สึกสบายตา แต่นั่นก็ถูกรบกวนโดยสิ่งแปลกๆ ฉันเห็นควันพวยพุ่งเป็นลางร้ายอยู่ไกลๆ
왜 저기 연기가
ทำไมควันนั่นถึงมาจาก
싱클레어?
ซินซินแคลร์
카론, 꺾어.
คารอนเลี้ยว
회피기동 덜컹덜컹.
หักหลบเลี้ยว กึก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  รถบัสเลี้ยวหักศอกไปทางซ้าย ไม่นานก่อนที่ตะปูขนาดยักษ์จะบินเข้ามาปักที่กระจกด้านหลัง
뭐, 어떤 새끼야! 뒤질 뻔했잖아!
ใครใครวะนั่นน่ะ กูตกใจเป็นบ้าเลย
이 정도의 가속도로 실험해보진 않았지만 창을 조금 더 튼튼히 덧댈 필요가 있겠군요.
ฮึมถึงแม้ว่าฉันจะไม่ได้ทำการทดสอบด้วยกระสุนปืนที่มีความเร็วขนาดนี้ แต่นี่ก็แสดงแล้วว่าหน้าต่างจำเป็นจะต้องได้รับการเสริมแรงเล็กน้อย
우리를 향해 정확히 조준하고 던진 거다. 아까 비포팀들이 일컫던 엔사의 직원이겠군.
ตะปูนี่พุ่งตรงมาที่เรา เจ้าพวกนั้นน่าจะเป็นกลุ่มคนที่ทีมล่วงหน้าเตือนเรามาเกี่ยวกับพนักงานของ เอ็น คอร์ป แน่นอน
베르, 메피가 다쳤어. 카론 슬퍼.
เวิร์ด เมฟี่เจ็บล่ะ คารอนเสียใจ
멈추지 않으면 더할 기세군.
ดูเหมือนว่าว่ามีท่าทีที่จะหยุดลงเร็วๆนี้สินะ
전원 하차.
ตอนนี้ลงไปจากรถบัสได้แล้ว ในขณะที่พวกเราลงมาจากรถบัส มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งยืนขวางทางพวกเราอยู่ สวมชุดเกราะสนิมเคลอะคละด้วยเสื้อคลุมสีขาวจางๆตั้งแต่หัวจรดเท้า
정차. 이 길로는 지나가지 못한다.
หยุดซะ พวกนายห้ามใช้ถนนเส้นนี้
아, 이렇게 말로 하면 될 걸 유리창까지 뚫을 건 뭡니까? 나 참.
พวกนายน่าจะต้องมาพูดดีๆแบบนี้ตั้งแต่แรกนะ ไม่เห็นจำเป็นจะต้องมาพังกระจกรถแบบนี้เลยไอ้คนบ้าเอ้ย
선전포고 없이 공격해놓고는 무례하군. 소속이라도 말해야 예의지 않겠나?
พวกนายนี่ค่อนข้างหยาบคายเลยนะสำหรับคนที่โจมตีโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้านะ อย่างน้อยก็ช่วยระบุได้ไหมว่านายเป็นใคร นั่นน่ะเป็นมารยาททั่วไปไม่ใช่หรือไง
우리는 이단 신문관, 불경한 일을 꿰뚫는 못이요, 죄악을 두드려 다스리는 망치다.
พวกเราคืออินควิซิเตอร์ เราเป็นตะปูที่ตรึงคนที่ดูหมิ่นศาสนา และเป็นค้อนที่ฟาดเหล่าคนบาป
엔사, 나겔 운트하머의 직원이라는 걸 어렵게도 말하네요.
เอ็นคอปที่มีวิธีที่ซับซ้อนจังเลยนะสำหรับการแนะนำตัวเองว่าเป็นพนักงานของเนเกลและแฮมเมอร์นะ
못과 망치라고도 불리죠.
หรือที่รู้จักกันในดีใน Nail and Hammer
지금은 이단 신봉자를 정화하고 있으므로 이 앞을 지나갈 수 없다.
พวกนายห้ามผ่านไปเด็ดขาด ตอนนี้พวกเรากำลังอยู่ในกระบวนการการชำระล้างเหล่าคนนอกรีต
이단? 아, 이봐요. 아, 우리는 단지 이곳을 서둘러 지나가고 싶을 뿐입니다. 그, 그 뭐냐?
พวกนอกรีตเนี่ยนะ เฮ้ยพวกคือว่าพวกเราแค่ต้องการผ่านไปเฉยๆ ไม่ได้อยากจะมาสร้างปัญหา เพราะแบบนั้นเออ
응, 관광! 아, 관광버스라고요.
ใช่ทัวร์ใช่แล้ว พวกเราคือทัวร์รถบัสไง จู่ๆเหล่าคนบาปที่ถูกเรียกว่าเป็นนักท่องเที่ยวต่างมองหน้ากันและกันเงียบๆเพื่อป้องกันความประทับใจแรกอันเลวร้ายอีกครั้ง เกกอร์ทำในสิ่งที่เขาทำได้ ถึงแม้ว่าความพยายามส่วนใหญ่ของเขาจะล้มเหลวก็เถอะ เขาพยายามอย่างนุ่มนวลเพื่อเอาใจคนสวมชุดเกราะพวกนี้ ตอนนี้เขาใส่รอยยิ้มที่ไม่เป็นพิษเป็นภัยของนักท่องเที่ยวไว้บนหน้าของเขาแล้ว
그래. 저번 광산 때부터 느꼈던 건데 사실 이런 쪽 개그에 욕심 있는 거 아니야?
เกรกคือว่าฉันเองก็คิดเรื่องนี้มาตั้งแต่ตอนอยู่ในเหมืองแล้วนะ คือว่านายชอบที่จะทำอะไรแบบนี้อย่างนั้นเหรอ
그런 거 아니라고.
แน่นอนว่าไม่อยู่แล้ว มุมปากของเขาสั่นเทาจากความรู้สึกสมเพชในใจ
그렇다면 그대들의 순수성을 증명함이 바르리라.
ถ้าหากว่าเป็นแบบนั้นก็ต้องพิสูจน์ตัวเองว่าพวกนายปราศจากมลทิน
어? 아, 좋아. 방법을 알려주면 못할 것도 없지.
โอเค บอกทีว่าพวกเราควรจะทำยังไงต่อ และทันใดนั้น อินควิซิเตอร์ก็ชี้มาที่ฉัน
저 불경한 여행자의 머리를 베어내라.
ตัดหัวนักเดินทางผู้ดูหมิ่นคนนั้นซะ ฉฉันเนี่ยนะ
그리고 우리 망치의 앞에 무릎 꿇고 봉헌해라.
และจงคุกเข่าต่อหน้าค้อนของพวกเราขณะที่อุทิศศีรษะของเจ้านั่นให้กับพวกเรา
그렇다면 그대들은 때묻지 않는 자이며 여정의 불이익 또한 없을지니.
และสิ่งเหล่านี้จะพิสูจน์ว่านายไร้มลทิน และการเดินทางของพวกนายจะดำเนินต่อไปโดยไม่มีอุปสรรคอะไร
물론 그 불결한 차량도 두고 가야 할 것이다.
อ้อแล้วก็แน่นอน พวกนายจะต้องเดินทางโดยไม่ใช้ยานพาหนะอันมลทินนั่นด้วย
보자 보자니까 무슨 헛소리야. 야, 아무리 우리가 핫바지처럼 보인다고 해도 그런 걸 들어줄 것 같냐?
นี่แกชอบพูดอะไรไร้สาระเลยใช่ไหมเนี่ยฮะ ไม่รู้หรอกนะว่าแกคิดว่าเราเป็นใคร แต่พวกเราดูโง่ที่ขนาดจะทำตามเรื่องบ้าๆแบบนั้นหรือไงฮะ ฮีทคลิปโกรธจัดเป็นคนแรกที่เลิกเล่นเป็นนักท่องเที่ยวที่ไม่เป็นอันตราย ฮีทคลิปนายไม่ควรจะทำแบบ
가짠치도 않은 것들이 어디서 나보고 무릎을 꿇으란 거야?
หุบปากไปเลยนะไอ้เวรชิมันคิดว่ามันเป็นใครถึงมากล้าสั่งให้ฉันคุกเข่านะฮะ อินควิซิเตอร์ซึ่งได้รับการประกาศจากพวกเราพยักหน้าตอบรับนั่น
알겠다. 그렇다면 그대들은 이단이다.
เข้าใจแล้ว ถ้าอย่างนั้นฉันเองก็ต้องขอประกาศว่าพวกนายทุกคนคือผู้นอกรีต ด้วยเหตุนี้กลุ่ม Inquisitor จึงเคลื่อนเข้าสู่ตำแหน่งในทันทีและพร้อมที่จะโจมตีพวกเรา เอ้าเชี่ยพวกข้างศาสนาเหรอ ทำไมแบบเอ่อไม่ไม่ยอมรับเทคโนโลยีเหรอไม่ให้รถบัสผ่านเนี่ย เราไม่ต้องการเทคโนโลยีหัวกูเป็นนาฬิกาก็ไม่ได้เหรอ ไป
참회하게 되리라. 침묵하라.
จบแล้วเมอร์ซอล่างนี้ก็มาจากพวกนี้ใช่ไหมเนี่ย รถยากด้วยเออไอฮิตคลิปตู้ใหม่ด้วยนี่หว่า
검을 덜 갈았었나?
แม่งพูดถึงฮีทคลิปตู้ใหม่แล้วเจ็บใจทำไมฉันไม่ได้ฟอล ทองก็ออกเยอะนะเว้ยทำไมไม่ได้มัน rate up จริงปะเนี่ย rate up เกย์เหรอ
운이 따라준다면 좋겠네요.
검을 덜 갈았었나? 지금은 두렵지 않아요. 두렵진 않네요. 두렵진 않네요.
ทุบ
이봐, 버틸 자신 있어?
โอ้ยไอ พวกนี้แพ้ทุบ
너무 쉽군요.
지금은 두렵지 않아요.
재밌네요.
무가치한 저항일 뿐이다.
Nice.
이단을 정화했다.
단테님, 봤어요?
คัชชา ปาดขึ้นและเสียบ
끝이.
โอเคกันแทงแบบธรรมดา แปลว่าใช้แทงกับทุบได้โอเค
지금은 두렵지 않아요.
จบละชนะละ easy
이봐, 버틸 자신 있어?
คิดว่ายืนไหวเหรอ เก๋ามากก็มาดิ ฮัชชา